สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกคนนะครับ แพ้แต่ได้ใจนักตบสาวไทยสู้สุดฤทธิ์ก่อนพ่ายโปแลนด์ระทึกฉิวเฉียด ทีมนักตบสาวไทยรวมพลังสู้อย่างสุดใจ ทำแต้มนำก่อนถึง สองต่อศูนย์ เซต แต่สุดท้ายต้านทานความแข็งแกร่งของสาวโปแลนด์ไม่ไหว แพ้ไปในเซตตัดสิน สองต่อสาม เซต ในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ สอง นัด สอง ที่ฟิลิปปินส์ นัดต่อไปสาวไทยจะดวลกับสาวญี่ปุ่น ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ เวลา สิบแปด นาฬิกา การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ สอง ที่เมืองเกซอนซิตี้ ประเทศฟิลิปปินส์ เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา ทีมนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย อันดับที่ สิบสี่ ของโลก ที่ทำผลงานดีมาอย่างต่อเนื่อง ชนะ สี่ นัด แพ้ หนึ่ง นัด ลงสนามนัดที่ สอง พบกับสาวโปแลนด์ทีมอันดับ สิบเอ็ด ของโลก นักตบสาวไทยนะครับ เป็นรองค่อนข้างมาก แต่กลับออกสตาร์ทเกมได้อย่างดีเยี่ยม ขึ้นนำก่อน สองต่อศูนย์ เซต โดยเซตแรกอยู่ที่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และเซตสองอยู่ที่ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด แต่หลังจากนั้นสาวโปแลนด์เริ่มจับทางและแก้เกมได้เป็นฝ่ายเอาคืน สอง เซตรวดเช่นกัน โดยเซตต่อมาคือ สิบหกต่อยี่สิบห้า และ สิบหกต่อยี่สิบห้า เกมเสมอกัน สองสอง ต้องตัดสินกันในนัดชี้ชะตา ทำให้ทีมไทยนะครับแพ้ไปอย่างน่าเสียดาย สองต่อสาม เซต โดยเซตแรกอยู่ที่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง เซตสองอยู่ที่ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด เซตสามอยู่ที่ สิบหกต่อยี่สิบห้า เซตสี่อยู่ที่ สิบหกต่อยี่สิบห้า และเซตห้าอยู่ที่ สิบสามต่อสิบห้า เราลองมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันนะครับว่าจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเกมนี้กันอย่างไร ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ มุมมองแรกนะครับได้กล่าวเอาไว้ว่า ภูมิใจในตัวพวกคุณมาก ครั้งนี้มันหนักมาก อย่าเพิ่งท้อถอยนะ ผมกำลังสนับสนุนพวกคุณอยู่ รักมากทีมชาติไทย มุมมองถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า ทีมชาติไทยทำได้ดีที่สุดแล้ว ถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้น ไทยชนะไปนานแล้ว มุมมองถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า ฉันเห็นว่าพวกเขาต่อสู้อย่างสุดกำลัง ฉันหวังว่าพวกคุณจะได้รับกำลังใจจากทุกคนในสถานการณ์ที่ยากลำบากของทีมชาติไทย ต่อมานะครับบอกเอาไว้ว่า ประเทศไทย ฉันรักคุณ ทีมนี้ยอดเยี่ยมมาก มุมมองต่อมานะครับบอกเอาไว้ว่า ขอแสดงความยินดีกับโปแลนด์ด้วย คุณทำได้ดีมาก และเล่นดีทั้งคู่ ส่วนสาวไทยก็เป็นกำลังใจให้ ต่อมานะครับบอกเอาไว้ว่า ฉันสนับสนุนทีมชาติไทยเสมอมา ขอให้ผู้เล่นทุกคนหายจากอาการป่วยในเร็วๆวัน ต่อมานะครับบอกเอาไว้ว่า เราลองนึกภาพว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากทีมชาติไทยมีตัวผู้เล่นหลักครบ มุมมองถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า ฉันรักทีมไทยมากๆ น่ายิ้มตลอดเลย ฉันขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรง รักมากสาวไทย ต่อมานะครับบอกเอาไว้ว่า ยินดีด้วยกับโปแลนด์ และรักทีมชาติไทยมาก ไม่ต้องกังวล เรารู้ว่าคุณทำงานหนัก สนับสนุนพวกคุณเสมอมา ต่อมานะครับได้บอกเอาไว้ว่า นักตบทีมชาติไทยทุกคนทำดีที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ ฉันก็คือพลังของคุณเสมอ ต่อมานะครับบอกเอาไว้ว่า ฉันยังไม่เชื่อในผลลัพธ์นี้ แต่ยินดีกับทีมโปแลนด์ด้วยที่พัฒนาขึ้นมาก ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยที่ไม่ยอมแพ้ในเกมนี้ มุมมองต่อมานะครับได้กล่าวเอาไว้ว่า ฉันภูมิใจในตัวคุณมากทีมชาติไทย ทีมชาติไทยได้เป็นตัวแทนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จากฟิลิปปินส์ ถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า ทีมชาติไทยแพ้รายละเอียดเล็กๆในเซตที่ห้า แต่สร้างประวัติศาสตร์แล้ว ต่อมานะครับบอกเอาไว้ว่า ประเทศไทยคุณคือที่สุดแล้ว แม้จะแพ้แต่ได้หนึ่งคะแนน ฉันหวังว่าทุกคนจะหายเร็วๆนี้ ต่อมานะครับบอกเอาไว้ว่า ทีมชาติไทยไม่ได้สู้แค่ฝ่ายตรงข้ามในสนาม แต่ยังต้องสู้กับโควิดและอาการบาดเจ็บ เศร้าแต่จริง ชีวิตยาก แต่ยังต้องสู้ต่อไป มุมมองถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า เสียใจแทนพิมพิชยามาก ที่วันเกิดของเธอมีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้น มุมมองต่อมานะครับบอกเอาไว้ว่า คุณทำได้ดีมากทีมชาติไทย สู้ต่อไป ฉันเชื่อว่าคุณจะชนะในเกมหน้าแน่นอน มุมมองถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า น่าเศร้าที่ทีมชาติไทยติดโควิด สิบเก้า เข้ามาทดแทนการเล่นและเล่นได้ดีมาก ไม่อยากคิดว่าถ้าผู้เล่นตัวจริงเล่นกันหมด ทีมชาติไทยจะมีโอกาสชนะสูงมาก มุมมองถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า พิมพิชยาอาการดีขึ้นเร็วมาก เธอเก่ง ทั้งโจมตีและตั้งรับ แย่จังที่เธอได้รับบาดเจ็บ หวังว่าเธอจะหายดีในเร็ววัน ต่อมานะครับได้บอกเอาไว้ว่า ภูมิใจในทีมชาติไทยมาก พวกเขาเล่นได้ยอดเยี่ยมมาก แม้จะเตี้ยกว่าทีมโปแลนด์ และเสียแต้มไปบ้าง ต่อมานะครับบอกเอาไว้ว่า หวังว่าพิมพิชยาจะสบายดีขึ้น เมื่อพวกเขาเผชิญหน้ากับสหรัฐอเมริกา จะเชียร์พวกเขาอย่างแน่นอน ขอให้ทีมชาติไทยกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม ต่อมานะครับบอกเอาไว้ว่า ไทยพลาดแมตช์นี้ไปอย่างหวุดหวิด แม้หลังจากคว้าชัยในสองนัดแรกได้ เหมือนแมตช์กับเบลเยียม อย่างไรก็ตาม ทีมหญิงจากไทยแลนด์ก็แข็งแกร่งขึ้นมาก ผลงานยอดเยี่ยมและดีที่สุดสำหรับนัดต่อไป ขอให้คุณชนะการแข่งขันที่จะมาถึงทั้งหมดนี้ ต่อมานะครับบอกเอาไว้ว่า ฉันยังคงแสดงความยินดีกับทีมชาติไทย ฉันยังคงภูมิใจในตัวพวกคุณมาก มุมมองถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า ไทยยังคงเหนียวแน่นจริงๆ ฉันคิดว่าญี่ปุ่นเป็นคู่ที่แย่กับไทย แต่เนื่องจากเป็นญี่ปุ่นที่ชนะโปแลนด์ ฉันจึงต้องเอาชนะประเทศไทยด้วย ชื่นใจที่ปลื้มจิตยังเคลื่อนไหวอยู่ ปลื้มจิตพูดถึงเมืองไทยมีความประทับใจมาก ถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สาวไทยของฉันจะเป็นผู้ชนะ สู้ต่อไป เราจะสนับสนุนคุณ ทีมชาติไทยอย่างเต็มที่จากฟิลิปปินส์ ถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า รักและสนับสนุนคุณสาวไทยเสมอ คุณคือที่สุดแล้ว มุมมองถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า แม้ว่าพวกคุณจะแพ้ แต่ก็ไม่เป็นไรที่จะเศร้า ไม่เป็นไรที่จะผิดหวังกับการเล่นของคุณเอง ไม่เป็นไรเพราะพวกคุณพยายามต่อสู้ให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ และพวกเราที่สนับสนุนคุณ รู้สึกภาคภูมิใจในการเล่นของคุณ สู้ต่อไป มุมมองถัดมานะครับได้บอกเอาไว้ว่า ไม่น่าเชื่อว่าทีมชาติไทยจะเจอปัญหาขนาดนี้ ทั้งผู้เล่นตัวจริงที่บาดเจ็บ และยังมีนักตบที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทีมชาติไทยแทบไม่เหลือนักตบลงเล่นในสนามแล้ว แต่ก็ยังสู้ได้แบบนี้ มันเยี่ยมยอดมากๆ สู้ต่อไป ถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า เป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมชาติไทย ท่ามกลางปัญหาต่างๆ แปดคนติดเชื้อโควิด บาดเจ็บอีกสองคน มุมมองถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า ทีมชาติไทยของฉัน น่าทึ่งมากๆ สำหรับฉันที่ไม่เคยแพ้ รักนะวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย มุมมองถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า ชื่นชมน้ำใจคนไทย งานดี เพื่อนชาวเอเชียอาคเนย์ มุมมองถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า ฉันภูมิใจกับทีมชาติไทย พวกคุณทำดีที่สุดแล้ว ยินดีด้วยโปแลนด์ เป็นเกมที่ดีสำหรับทั้งสองทีม มุมมองถัดมานะครับได้กล่าวเอาไว้ว่า วันนี้ไทยไม่ครบทีม แต่เล่นอย่างกล้าหาญ พวกเขาประสบปัญหา ทัดดาว และพิมพิชยาได้รับบาดเจ็บ และผู้เล่นแปดรายติดเชื้อโควิด สิบเก้า และ เอ็ม บี ใหม่จรัสพร เพิ่งมาถึงฟิลิปปินส์ สิบถึงสิบห้า ชั่วโมงก่อนเริ่มเกม โชคไม่ดีสำหรับประเทศไทย แต่ฉันยังคงภูมิใจในตัวพวกคุณอยู่ มุมมองถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า ไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะชนะหรือแพ้ในเกม คุณได้พยายามทำมันให้ดีที่สุดแล้ว มุมมองถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า ทีมชาติไทยเก่งกันทุกคน พรุ่งนี้ไฟกับทีมญี่ปุ่นสนุกแน่ๆ มุมมองถัดมานะครับบอกเอาไว้ว่า ฉันรู้ว่าคุณเหนื่อย รักมากนะ ทีมชาติไทย มุมมองสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับได้กล่าวเอาไว้ว่า ทีมชาติไทยขาดผู้เล่น เพราะเกมอุ่นเครื่องกับฟิลิปปินส์ เป็นยังไงกันบ้างกับ อี พี นี้ครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณที่รับชมครับ